คน แล้วก็วันนี้จะลองมาใส่หูฟังดูอีกครั้งนะครับผม ถ้าเกิดทุกคนมีความคิดเห็นยังไงว่าแบบเสียงมันดีขึ้นไหมหรือมันไม่ดีหรือมันอะไรยังไงอ่ะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องใส่หูฟังหรอกแบบเออแบบอัดปกติดีแล้วอะไรอย่างงี้อัดคลิปปกติดีแล้วไม่ต้องใส่หูฟังหรอกเพราะว่าเสียงมันดังไปหรือว่าแบบมันดูดเสียงอย่างอื่นมากไปหรือยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้ทุกคนนะอันนี้คืออยากรู้จริงๆเพราะแบบเออเป็นช่วงแบบทดลองดูนะเพราะว่าแบบเออใช้หูฟังแล้วมันดีขึ้นไหมเพราะผมตัวผมเองอะเนาะแบบลองใช้แล้วมันเสียงมันดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเคลียร์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเวลาดูคลิปแล้วถ้าเกิดเสียงมันดังมันเคลียร์อย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ต้องเปิดเสียงดังมากเนาะเราก็ได้ยินเสียงของคลิปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบอยากจะถามความเห็นทุกคนนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะโอเคเอาละครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมช่วง Review Series and Movies เช่นเคยนะครับเย้ <coughs> ขอโทษครับ <laughs> ยังเจ็บคอนิดหน่อยนะ ต้องบอกก่อนว่า อ่า ก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงแบบแม่มดแบบจ๋าๆเลยแบบ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันอีกหลายๆคลิปนะทุกคนก็มาฟังซีรีส์นี้กันก่อนนะ มารีวิวกันก่อนนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ <laughs> เอาล่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ตัวผมเองยกขึ้นหิ้งเลย เพราะผมเป็นแฟน ดี ซี ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นแฟนทั้ง ดี ซี แล้วก็ Marvel อ่ะ แต่ผมจะโอนเอียงไปทาง ดี ซี นิดมากกว่า แต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่ดูนะ ทุกคนก็ดูหนังของ Marvel เหมือนกันนะ แบบหนังที่เข้าโรงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแฟนคลับของ ดี ซี แล้ว Marvel ทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะว่า ถ้าเกิดได้ดูอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ดี ซี อ่ะเขาจะไม่ค่อยถนัดทำหนังใหญ่เก่ง เออ เขาจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องถนัดในการทำหนังใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนอะ หนังเข้าโรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซีรีส์อ่ะ โอ๊ย Marvel สู้ไม่ได้ทุกคนเอาจริงๆ ถ้าเกิดเป็นมา ถ้าเกิดเป็น Marvel Marvel ต้องเป็นหนัง หนังเข้าโรงแล้วหนังใหญ่ฟอร์มยักษ์เท่านั้นน่ะ เออ ถึงจะแบบโอเค แต่ว่าแบบพอมาเป็นซีรีส์แล้วผมว่าไม่ค่อย work อะ สู้ ดี ซี ไม่ได้ ดี ซี ทำแบบน่าเบื่อน้อยกว่า เอาง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดทุกคนเคยดูแบบ อันนี้คือพูดถึงก่อนที่ Disney จะ take over ดี เอ้ย take over Marvel นะทุกคนขอโทษครับ เออ ตอนที่แบบยังเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็น Fox หรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเคยดูแบบซีรีส์ของแบบ Marvel กันไหมอะ สำหรับตัวผม ผมโคตรน่าเบื่อเลยเอาจริงๆ เออ แล้วตัวผมก็คือแบบชอบทาง ดี ซี มากกว่าอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นความ real อะ มันเป็นความ real แบบ realistic แบบความสม ความสมจริงอะทุกคน ว่าฮีโร่ต่อให้มีพลังวิเศษก็คือยังเป็นมนุษย์เนาะ ยังเป็นคนคนหนึ่งอะ เรายังมีแบบความโกรธ ความอยาก ความแบบรักโลภโกรธหลงอะไรอย่างงี้ทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นอะผมว่าผมชอบ อ่า ฮีโร่ทาง Marvel เอ้ย ทาง ดี ซี ขอโทษครับ ทาง ดี ซี มากกว่า รวมถึง story ด้วย เพราะว่ามันมีความแบบสมจริงมากกว่า ที่แบบสมจริงแบบในชีวิตจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนเรามีพลังขึ้นมาจริงๆอะ ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนมีพลังขึ้นมาจริงๆอะ มาตอบผมหน่อยสิ ว่าแบบจะใช้พลังช่วยตัวเองไหม ไม่ได้ช่วยอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าใช้พลังแบบว่าช่วยส่งเสริมตัวเองไหมในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าในเรื่องนี้ก็คือผมจะมารีวิว The Flash นะครับผม ถ้าเกิดคุณเป็น The Flash อย่างเงี้ย คุณจะใช้พลังของตัวเองในการวิ่งเร็วอะไปทำงานปะ อือใช่ไหม หรือว่าแบบใช้เพื่อปกป้องคนที่ตัวเองที่คุณรักไหม อย่างเงี้ย คุณจะใช้ไหม มันมาตอบก็ได้ทุกคนนะอันนี้แบบว่าอยากรู้จริงๆ อืม ส่วนตัวผมเองอะผมว่าผมก็ใช้นะทุกคน ใครบ้างไม่ใช้จริงปะ เออเพียงแต่ว่าเราก็ต้องรู้ limit ของมันแค่นั้นเองแบบว่า เอออย่าก้าวข้ามอะไรไปมั่งไปมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ The Flash อะผมว่าตอนเนี้ยมันมีอยู่ที่แปดซีซั่นนะทุกคน อืมตอนนี้คือมันก็ยังมาเรื่อยๆนะยังทำอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้อยู่อยู่ที่แปดซีซั่นอ่า แล้วก็ซีซั่นแปดเนี้ยมีถึง ยี่สิบ อี พี หรือ ยี่สิบ ตอนเลยทุกคนคือแบบมาแบบมันมากอะเพราะว่าอีกอย่างหนึงที่ผมชอบซีรีส์ The Flash เพราะว่า The Flash มันเป็นเขาเป็นเหมือนแบบตัวเชื่อม เป็นตัวละครที่แบบเป็นเชื่อมโลกของ ดี ซี เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมแบบ Green Arrow ก็ตาม หรือว่าแบบอ่า Supergirl Superman นะ หรือว่าเป็นเชื่อมระหว่างแบบว่า อืม ของอะไรนะ แบทแมนอะไรอย่างงี้ทุกคนคือแบบเขาเชื่อมเขาเชื่อมแบบฮีโร่ต่างๆเอาไว้ด้วยกัน รวมถึงแบบในในซีซั่นเนี้ยได้เปิดเผย Injustice Injustice Court ขึ้นมาด้วยนะทุกคนหรือว่าแบบถ้าเกิดแปลเป็นไทยที่เขาเรียกกันนะก็คือหอจอมวายร้ายนะทุกคน <laughs> ประมาณนั้น <coughs> ทั้งที่ก็มันก็ไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบผมรู้สึกว่าโอ๊ยโอเคมากๆเลยนะ เออเขาแบบมีแบบโครงการของเขาด้วยก็คงคล้ายๆคล้ายๆแบบ Avenger ของทาง Marvel อะไรอย่างงี้เนาะแต่นี่เป็นของทาง ดี ซี นะทุกคน ผมว่าแบบการพัฒนาของตัวละครใน The Flash คือมันโอเคมากๆเลยอะแบบเวลาทุกคนได้พลังมาแรกๆ มันก็ต้องต้องล้มลุกคลุกคลานมีการเรียนรู้มีการลองผิดลองถูกเนาะอย่าง The Flash อย่างเงี้ยก็แบบเอออารมณ์คล้ายๆแบบผมตอนที่แบบศึกษาแบบทางศาสตร์เวทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ก็ล้มล้มลุกคลุกคลานทั้งซนทั้งลองของทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดจนแบบบางทีมันก็เกิดการปั่นป่วนขึ้นอะแต่พอเรารู้แล้วปุ๊บว่าอะไรมันคือ limit อะไรมันคือแบบขอบเขตที่เราทำได้หรือไม่ควรเข้าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำมันก็ทำให้เราเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะทุกคนเนาะเป็นเป็นเรื่องปกติที่แบบทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์นะทุกคนแล้วผมก็เลยชอบมากเพราะว่า The Flash เป็นอะไรที่แบบ real อะ surreal มากๆเลยอะเออการพัฒนาของตัวละครทุกตัวละครอะคือโอเคมากๆเลยทุกคนแล้วแบบต้องบอกว่า The Flash เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ทำให้ผมอะก้าวผ่านช่วงเวลาลำบากของชีวิตไปเยอะมาก เพราะว่า The Flash มันมีแบบมีทั้งมุกขำมีทั้งครอบครัวมีทั้งแฟนคือก็มีแบบทุกอารมณ์เหมือนกันอืมถ้าได้ทุกคนสังเกตนะผมจะชอบดูซีรีส์ที่แบบมีครบทุกอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้สึกว่าแบบโอเคมากๆเลยซีรีส์ The Flash คือแบบช่วยทำให้ผมก้าวข้ามผ่านในช่วงเวลาชีวิตที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออผมจะใช้แบบไม่ใช่แค่การ grounding อย่างเดียวแต่ว่าแบบบางทีคนเราอะนะทุกคนมันก็ต้องการความบันเทิงในชีวิตบ้างหรืออะไรก็ผมก็ใช้ซีรีส์หรือว่าการฟังเพลงอะไรหรือการเต้นอย่างเงี้ยช่วยอืม ฟื้นฟูใจของตัวเราเองนะทุกคน ทุกคนชอบไหมอ่ะ ทุกคนเป็นแฟนคลับ ดี ซี หรือว่า Marvel มากกว่ากัน หรือว่าใครเป็นแฟนคลับฝั่งไหนอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนะ อืม อย่างที่บอกผมบอกว่าผมเป็นแฟนคลับทั้งสองค่ายเลย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดให้โอนเอียงผมชอบทางด้าน ชอบทางด้าน ดี ซี มากกว่า เพราะมันสมจริงในชีวิตจริงๆมากกว่าว่าแบบฮีโร่ทุกคนชีวิตทุกคนมันมีความ dark มันมีความหม่นเนอะทุกคนมันไม่ได้แบบโอ๊ยสดใสเหมือนของ Marvel อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีฮีโร่มันก็มีความแบบ โลภมันก็มีความผิดพลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราก็เป็นมนุษย์อะเนาะเป็นมนุษย์ที่มีพลังเฉยๆหมายถึงว่าพวก metahuman นะประมาณนั้นแหละทุกคนมาคอมเมนต์กันได้นะผมอยากรู้จริงๆว่าแบบ เออใครเป็นแฟนทางฝั่งไหนมากเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วทำไมถึงเป็นแฟนฝั่งนั้น มากกว่าฝั่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะว่าแบบ ผมชอบของ ดี ซี เพราะว่ามันมีความสมจริงมากกว่าประมาณนั้นแหละทำให้ดูแล้วแบบเราอินมากกว่าว่าแบบเฮ้ยมันก็คือชีวิตมนุษย์คนคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นแหละเออ แต่อย่างที่แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าคลิปเดียวแล้วก็จบนะทุกคนหรือว่าอาจจะมีแบบเสริมต่อนิดหน่อยในคลิปหน้าก็อันนี้ก็ค่อยว่ากันนะ อืมแต่ว่าผมจะไม่ เอ่อมารีวิวทั้งแปดซีซั่นเพราะแต่ละซีซั่นคือแบบสิบกว่าตอนยี่สิบตอนอย่างเงี้ยมันเยอะมากเออประมาณนั้นแล้วเวลาเขามาเขาเข้ามาทีเดียวปุ้มเลยทั้งซีซั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีก็รอนานอยู่เหมือนกันนะอืมแต่ว่าก็คุ้มค่าทุกคนบางทีแบบยี่สิบตอนนี่โคตรคุ้มค่าเลยผมก็นั่งดูไป ยิ่งแบบเออช่วงนี้ที่แบบบางทีผมก็เจอปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออ มันฟื้นฟูใจจริงๆทุกคนอืมมันโคตรฟื้นฟูใจเลยจริงๆเอาแบบ สำหรับตัวผมนะเออผมดูซีรีส์แล้วแบบ มันให้ได้ทั้งข้อคิดทั้งปรัชญาชีวิตทั้งแบบมุมมองที่แบบบางทีเราก็ลืมพลาด ลืมหรือพลาดที่จะมองมันไปอะแต่พอดูซีรีส์แล้วทำให้เรามันแล้วเรากลับมามองตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคมากๆเลยทุกคนอืมแล้วก็เรื่องหูฟังด้วยทุกคนฝากไว้อีกเรื่องนึงนะว่าแบบเออเสียงมันดีขึ้นไหมทุกคนหรือว่ามันดูดเสียงมากไปหรือว่าแบบเสียงผมดังไปหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงรบกวนช่วยบอกด้วยนะทุกคนนะมาคอมเมนต์บอกกันเลยนะทุกคนว่าแบบเป็นยังไงบ้างหรือว่าใช้หูฟังหรือไม่ใช้ดีกว่ากันนะ นะทุกคนนะขอบคุณมากๆนะครับผมรักทุกคนเลยนะอ้อเสริมอีกนิดนึงนะก็คือแบบ อย่าลืมนะครับเรื่องที่ผมฝากไว้นะว่าแบบ The Flash อ่า ดี ซี หรือ Marvel ใครเป็นแฟนค่ายไหนบ้างมาคอมเมนต์บอกเลยนะทุกคนนะอันนี้เป็นสารบอกเลยว่าเป็นแบบ sanctuary นะผมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเราจะไม่มีดราม่านะเพราะว่าผมก็เป็นแฟนทั้งสองค่ายที่บอกเนอะเออถ้าเกิดเป็นซีรีส์อย่างเงี้ยผมจะดูของ ดี ซี อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นหนังยักษ์อะ ผมดูของ Marvel เพราะ Marvel ทำได้ดีกว่า ดี ซี อันนี้เราก็ยอมรับตรงๆนะทุกคนแบบเออเราไม่มีแบบ bias หรืออะไรเลยอย่างเงี้ยประมาณนั้นอืมแต่แค่แบบบางทีแล้วแบบความเป็นฮีโร่ของ Marvel เขาแบบฮีโร่ฮีโร่อะเนอะแบบเกิดมาเพื่อแบบฉันทำความดีฉันทำความดีฉันทำความดีอย่างเดียวซึ่งแบบ เออ คนเรามันจะทำได้จริงๆหรอ เอาจริงๆคือเข้าใจมันเป็น มาเวลสำหรับผมมันเหมือนยูโทเปีย แต่ว่าถ้าเกิดของ ดี ซี มันเหมือนกึ่ง กึ่งกึ่งอยู่ตรงกลางอ่ะ มันคือ real อ่ะ อยู่ตรงกลางระหว่างยูโทเปียกับดิสโทเปียมันเลยโอเคมากๆเลย แบบมันก็มันจะมีบางฉากที่แบบ เอ่อ The Flash จะต้องเจอกับการตัดสินใจว่าฉันจะต้องฆ่า ฉันต้องฆ่าหรือปล่อยให้แบบว่าผู้ร้ายตายไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันโอเคมากๆเลยนะผมว่ามันเป็น ในชีวิตจริงๆเราก็คงต้องเผชิญอย่างนั้นด้วยเนาะการตัดสินใจที่ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งเอาล่ะทุกคนแค่นี้แล้วนะยังไงมาคอมเมนต์กันด้วยทุกคนนะชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับบ๊ายบายมาเยอะๆนะแฟนคลับมาเวลกับ ดี ซี นะ